สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ แต่ละ แต่ละเบอร์นะครับ เริ่มกันด้วยเบอร์ที่เป็นตัวท็อปที่สุดของเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็คือเบอร์จัมโบ้นะครับ ตอนที่อันนี้ ตอนที่ส่งมานะครับ มัน กิ่งมันค่อนข้าง หักนะครับ ใช้คำถูกไหมค่อนข้างหักมัน <laughs> กิ่งมันหักนะครับ กิ่งมันหักแล้ว คือเขาใส่กล่องมานะฮะใส่กล่องยาวๆมา ทับกันไปทับกันมาคราวนี้มัน กิ่งมันถูกพับมันก็เลยหัก คราวนี้ ตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวนะครับเหี่ยวเห็นอาการใบเหลือง ชัดเจนเลย ส่วนเซลล์ไหนที่ยังมีน้ำเลี้ยงไปอยู่ได้มัน เม็ดสีมันก็ยังมีความเขียวอยู่ นะครับเนี่ยมันก็ยังมีความเขียวอยู่ ส่วนตรงไหนที่เซลล์มันถูกตัดนะครับ เส้นใหญ่เส้น น้ำเลี้ยงนะครับที่จะไปถึงตรงนั้นมันถูกตัดมันก็จะแดงแบบนี้เห็นไหมฝั่งนี้แดงแล้วฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ เพราะว่ามันหักฝั่งตรงนี้ฮะ ฝั่งนี้มันยังมีแบบ เหมือน สะพานยังไม่ขาดนะพูดง่ายๆนะครับ เอาแบบบ้านๆนะครับ คราวนี้ แต่ช่วงล่างนะครับพอพอตรงนี้ถูกหักฮะ เนี่ย มันจะมีสอง สองแง่งไงแง่ง ตรงเนี้ย มันแตกมันอย่างไวเลยครับเนี่ยมันแตกขึ้นมาพรวดเลย ตอนนี้ก็แตกเหมือนเหมือนเป็นการเอาตัวรอดมันรู้ว่าด้านบนจะจะตายแล้วอย่างเงี้ย สองแง่งเนี่ยมันงอกออกมาอย่างไวเลยฮะโตไวมากเลยครับพรุบ พรุบขึ้นมาเลย นะครับนี่ประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็ ส่วนนั้นอื่นนะท่อนกิ่งอื่นๆก็แข็งแรงดี นะครับแข็งแรงดีนะฮะ ปึ๊บ ยังแข็งแรงดีนะฮะ นี่เป็นเบอร์จัมโบ้นะครับอัปเดตส่วนนอนอที่มันมากับมันแต่แรกนะ ผมว่ามันเหี่ยวมาตั้งแต่ระหว่างทางนั่นแหละเหี่ยวมาก่อนที่จะส่งมาแหละว่าตอนนี้มันเลยหักทิ้งแล้วมันเหี่ยวนะก็เลยหักทิ้งเดี๋ยวรอไอ้ส่วนที่กำลังแข็งแรงอยู่ใต้ดิน ให้ขึ้นมาหน่อยดีกว่า นะครับเราจะได้แบบ หน่อสดใหม่ ผมไม่รู้มันเป็นเป็น เป็นเหมือนกันทุกที่หรือเปล่าหน่อที่มันมาที่ติดมากับตอนลาส่งเนี่ยพอเวลามันเหี่ยวอ่ะก็คือมันไม่ค่อยกลับสู่สภาพเดิมอ่ะมันก็คือจะเหี่ยวแล้วก็เสียไปเลย แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอหน่อใหม่ ใบก็กำลังทำ กำลังทำ สะสมพลังงานอยู่นะครับเดี๋ยวสั่งก็แสงเราไปเลี้ยงหน่อ อ่าโอเคอันนี้เป็นเบอร์ท็อปนะครับเบอร์เก้าเอ้ยโทษทีเบอร์จัมโบ้นะครับ อันนี้มาดูเบอร์เก้าครับ มาดูเบอร์เก้า เบอร์เก้านี่ก็ ไหวใช้เล่นนะครับไหวใช้เล่นนะนี่ฮะ นี่เบอร์เก้าเห็นไหม แง่งออกแล้วครับ ปึ้ง ปึ้ง นี่ แทงกันไปแล้วนี่สองอาทิตย์เองเนี่ย สองสามอาทิตย์ ยังไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหมยังไม่ถึงเดือนเนาะหรือถึงยัง <laughs> อันนี้มาก่อนชุดชุดนี้มาก่อนเป็นชุดแรกเบอร์จัมโบ้นี่มาชุดสอง ที่ผมสั่งเข้ามานะครับ นี่เบอร์เก้ากำลังตามขึ้นมาแล้วครับนี่ครับปิ้งปิ้ง เห็นไหมครับ ต้นอื่นก็ <coughs> กำลัง ขึ้นมานะครับ เออลืมบอกไปว่าผมขยับนะครับพอดีว่า ผมอ่า มีคนคอมเมนต์นะว่าผมปลูกติดทาง ถนนสาธารณะไปหน่อยก็เลยตอนแรกนี่นี่คือหลุม ตอนแรกอยู่ตรงนี้นี่ครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าไผ่เนี่ยมันมันไม่ได้ไปรกทางเพราะว่า มันเป็นไผ่ขนาดเล็ก นะเป็นไผ่ขนาดเล็ก แต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อความสบายใจผมก็เลย นี่ครับขยับนะครับ ขุดนะครับจากที่ปลูกไปแล้วนะแล้วก็ ขุดเข้ามาขยับเข้ามาประมาณเมตรกว่าๆอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้น นี่ นี่คือต้นไผ่ ครับนู่นถนนเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแล้วเอาให้ ให้สบายใจนะครับให้ชาวบ้านเขาสบายใจว่า มันยังไงก็ไม่เป็นรกทางแน่นอนนะครับ โอเค ผมก็ขยับทั้งแถวเลยฮะแถวนี้ขยับทั้งแถวเลยนู่นไปสุดนู่น <laughs> เพิ่มงาน เพิ่มงานเพิ่มงาน คราวนี้ เราไปดูเบอร์ สุดท้ายนะครับเบอร์ก็คือเบอร์สองนะครับ ไปดู เบอร์สอง ไปถึงไหนละเบอร์สอง เบอร์สองเป็นเบอร์ที่ หนอนดกมากนะครับหนอนดกมาก เอาเบอร์นี้เอาอันนี้เบอร์สองนะ เป็นไงละนี่มีความสดฮะยังยังไม่โตเพราะ เป็น ไซส์เล็กนะไซส์เล็กไซส์เล็กแต่ดกนะครับ แต่ถ้าบำรุงดีก็ใหญ่ได้นะครับนี่เบอร์สอง เริ่มมีความสดแล้วนะครับ เริ่มมีความสดของกิ่งของยอดของอะไรแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับนี่อัปเดตไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ดินก็มีความชื้นนะครับ แต่ไม่ได้แบบน้ำขัง แต่ก่อนหน้านี้คือขังตลอดเพราะว่าฝนตกตลอดตอนนี้ฝนน่าจะคิดว่าน่าจะหมด นะครับน่าจะหมดไปแล้วนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับของ แปลงที่ผมปลูกนะครับ โอเค เห็นความเจริญงอกงามของ ไผ่ก็ ดีใจฮะดีใจพืชที่เราปลูก โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อัปเดตให้ชมนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เบอร์สอง เบอร์เก้า แล้วก็เบอร์จัมโบ้นะครับ ผมจะปลูกอยู่สามเบอร์ เป็นเบอร์ที่ ที่คุณสมบัติดีนะครับ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ